สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านนะคะ นี่ค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะ นี่ค่ะกำลังนะคะ เตรียมจัดส่งสินค้านะคะ ไปให้กับคุณลูกค้านะคะ ที่กทมนะ คุณลูกค้านะคะ ซื้อไปเป็นของขวัญของฝากนะคะ ให้กับเพื่อนนะคะ เพื่อนที่อยู่ประเทศเดนมาร์กนะคะ คุณลูกค้าค่ะ นี่ค่ะ ผ้าไทยของเรา go inter ได้จ้า นี่ค่ะ ขึ้นเครื่องได้เลยนะคะ สบายๆค่ะ นี่ค่ะ ผ้าคลุมไหล่สวยๆนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามาได้นะคะ อันนี้จะเป็นของขวัญของฝากนะคะ Made in Thailand นะคะ Made in Thailand นะ สินค้า handmade ของประเทศไทยของเรานะคะ สวยๆเลยจ้า ราคานะคะ ราคาผืนละ สามร้อยแปด บาท สามร้อยแปดสิบ บาทนะคะ อันนี้จะเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ ผ้าคลุมไหล่ทอมือหมักโคลนนะคะ ราคาผืนละ สามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นจ้า นี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะ ซื้อไปเป็นของขวัญของฝากนะคะ นี่ค่ะ รุ่นนี้ค่ะเป็นผ้าพันคอนะคะ ผ้าพันคอนะคะ ราคาผืนละ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สั่งซื้อเข้ามาได้ที่นะคะ เอ็ม เอ แอล ไอ ศูนย์สี่หนึ่งหก นะคะ แอดไลน์นะ เอ็ม เอ แอล ไอ ศูนย์สี่หนึ่งหก นะคะ หรือว่าโทรมานะคะ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์สี่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์แปด นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยให้กำลังใจนุ่นด้วยละกันนะคะ ขอบพระคุณที่การติดตาม ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยค่ะ